มารอบหราปีผู้กูไม่ได้ลงคิดไปเฮียวันนี้แหละไปนะครับสเปลิงไฟเยือบบอลเอาอ <laughs> ีไเลยได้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 เอาไปเลยไ้เลยได้ยกูถืออย่้กูถือกูถือว่าไฟเยือ้บอลอ๋อไปขึ้นเหรอเฮียไฟเยบอลแหม่ฟังดูเลยไฟเยือบบอล

บบบแม่เลยไฟบอลโอ้ยกูโดเองกูโดดไฟบอลเมจิก่เมจิกมสยเมจิกมสยเมจิกเมจิกมสไฟบอลไฟบอลไฟบอลดโคตรตายไฟบอลเมจิกมสไฟบอล ไม่จริง uhm มิสไซเออไม่จริงมิสไซเอออแม่ฟังรู้เรื่องนีมิสเยอะเออไม่จริงสไอ้้สัมเนียมิสเมิจสไเม่จิกมิสเยอะมจิก ยังใจได้หรอมิดไมิโมเมนเหรอโอ้โหวันเท่าไหั่ไอ้ยอ้ไอ้ยอ้ม่จิมไม่จิม่ไสยม่จิมิไยไอ้ไฟยอบอลม่จิมไแหมมึงอะม่จิม่ไสยไฟยอบอลม่จิม่ไสยอุ้ยไฟอบอล เมจิกพิไซโอ้ยมยเอไฟไม่จิงิไซเมจิกพิซไซเมจิกพิไซเมจิกพิไซไเยาบอลถอยเมจิกพิไซไเยาบอลเมจิกพิไซเมนบีเซมเหมเ้ยกูเหมไฟยาบอก ไฟโยบอลว่าโอลไฟบอลพึ่งใช่เราไฟโยไปบอลไปบอลฟบอขนาดได้ป่ะเฮ้มันมันไทยดิไฟเอ้มันเบจิ้บิ๊กไเอจิงแม่เล็กตุไฟโยบอลเบจิงบิ๊กไซเอไฟบอลเบจิงบิ๊กไซไฟโบอลสตี้สายแม่จิบิใส Fireball Magic mid Fireball Đó, yeah. Magic Missile <laughs> Magic Missile bayer fireball. <mít> <laughs> fireball. Fireball. Yeah, fireball Fireball, fireball.

เมจิิส like uh> ัยเมจิงิสัยอะยูอะไรจิ้มีโอ้แมจิวิสัยพอร้อติดจะเหนื่อยเมจิงิสัยเมจิิสัยเมจริวิสัยบอกไมจิวิสัยเม่จริงิสัยหรอเมจิพิสัยไปยืนบอก

ไฟอโอ๋ <Fire> Magic Missile อสัไฟอโอเม Magic Missile อีเม๋ Magic m i s <laughs> s i e เมจ Magic m i s <laughs> s i อ e เอ้าอีเยกูโดนแบน